Duct Tape Challenge เด็กวัยรุ่นเกือบจบชีวิต นี่มันเทรนด์ก๊องอะไรกันเนี่ย ทำไมช่างหาอะไรพิลึกกึกกือทำกันได้ตลอดเวลาเลยนะ นี่คือ Skyler Fish ก่อนที่เขาจะลอง Duct Tape Challenge ส่วนนี่คือ Skyler ในขณะนี้เขาต้องเย็บศีรษะไปตั้ง สี่สิบแปด เข็ม แล้วก็ยังอาจตาบอดข้างหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าริทำเหมือนกับสกายเลอร์นะ อันที่จริงแล้ว challenge เนี้ยมีมานานกว่า สาม ปีแล้ว แต่เด็กหนุ่มวัย สิบสี่ ปีรายเนี้ยเพิ่งจะโคจรมาพบเข้ากับ challenge นี้ ในกรณีที่คุณไม่ทราบ challenge นี้จะท้าให้คุณพยายามที่จะปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ หลังจากที่ถูกพันด้วยเทปกาวอย่างหนา แบบแน่นปึก ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารโรงเรียน หรือแม้แต่แบทแมน ก็ได้ลอง challenge นี้มาแล้ว แต่สกายเลอร์ได้เปลี่ยนกฎเกณฑ์จนต้องมานอนบนเตียงพยาบาล เปลี่ยนยังไงนะหรือแทนที่เขาจะพันตัวเองติดกับอะไรสักอย่าง สกายเลอร์เลือกที่จะปล่อยตัวเองจากตัวเอง โดยลืมไปว่า มนุษย์มักจะมีปัญหาในการรักษาความสมดุล หากว่าเราไม่สามารถที่จะขยับขาเพื่อทรงตัวได้ เขาก็เลย สะดุด หัวทิ่ม ก่อนจะกระแทกใบหน้าที่ไร้สิ่งปกป้อง ไปบนผนังคอนกรีตและกรอบหน้าต่างโลหะ ผลนะเหรอ เขาเบ้าตาแตกข้างนึง โหนกแก้มแตกสองข้าง มีแผลเปิดที่ศีรษะขนาดใหญ่ คุณแม่ของเขากล่าวว่า ถ้าหากเพื่อนๆของลูกไม่ได้พลิกตัวให้ ลูกชายก็อาจจะสำลักเลือดตัวเองจนตาย อุบัติเหตุในครั้งนี้ทำให้สกายเลอร์อาจจะตาบอดถาวรในตาข้างซ้าย และก็ยังจะต้องทำกายภาพอีกตั้งหลายเดือนแน่ แม้เขาจะเล่นพิลึกไปนิดนึง แต่ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นเด็กนิสัยดีไม่คิดมากสักเท่าไหร่ เขาบอกว่าพอคิดแล้วก็เศร้าใจ แต่ก็สุขใจ สุขใจเพราะรอดตายมาได้ ผมเกือบจะตายแล้วแน่ คุณอยากจะลอง challenge นี้บ้างไหม อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ